มุมนี้สวยเสยเข้าไปเนี่ยความหล่อของลุงพลนะครับแฟนคลับครับความหล่อครับ ยอมแพ้ครับยอมแพ้ <laughs> ขอสักครึ่งหนึ่งครับ
นะครับ โอ้ของคุณสับ
นี่ขนาดขุดปลูกผักแล้วปลูกต้นไม้แล้วยังหล่ออยู่นะฮะ
น้องใหม่นะครับฝากช่องน้องใหม่ด้วยนะครับลุงตูมตามนะครับ
อ้าวลุงตูมตามฝากช่องลุงตูมตามด้วยฝากช่องผมด้วยข่าวด่วนข่าวดังเพิ่งทำได้สามวัน <laughs> นี่ครับลุงพลทำเองทุกอย่าง นี่ครับ คล่องมากนะฮะ
สนใจ
ช่องว่างเลย
ก็ช่องเอ่อ
ช่องอะไร โอ้ยไปเก็บเห็ดกับมวนอยู่พี่น้องไปเห็นมันไหวเลย
อย่างที่บอกครับแฟนคลับหลายคนเมื่อกี้นั่งคุยกับแฟนคลับนะฮะเขาบอกว่าลุงพลซื่อ ใจดีแล้วก็น่ารักทำเองทุกอย่างเลยขยันด้วยนี่คือสิ่งที่แฟนคลับสะท้อนให้เห็นนะในเรื่องของทำไมเขาติดตามลุงพลนะครับ
หล่อเสียงหล่อจังเลย
ไอ้คนก็หล่อนะ มีมียูทูบเบอร์เซลนะฮะ แต่เราเราแพ้ลุงพลอ่ะ
ไม่ยอมไม่ยอม
เออ
มามาพักอยู่โฮมสเตย์กกอก